Bplus PDA โปรแกรมเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องนับสินค้า ลดข้อผิดพลาดในการบันทึกเอกสาร ทำงานในรูปแบบออฟไลน์ ได้ข้อมูลถูกต้องรวดเร็ว และหมดปัญหาพื้นที่ไม่รองรับอินเทอร์เน็ต เหมาะสำหรับธุรกิจทุกประเภทที่ต้องมีสต็อกสินค้าที่เก็บสินค้าที่อยู่ไกลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเพิ่มความสะดวกในการบันทึกเอกสารรับจ่ายสินค้าเช่น ซื้อ ขาย เบิกจ่ายสินค้าออกจากที่เก็บ โดยใช้ Text file แทน เพื่อความรวดเร็วและถูกต้องในรายการสินค้า วัตถุดิบ หรือวัสดุในการบันทึกเอกสาร หมดปัญหาในเรื่องการรับจ่ายสินค้าผิดตัว รับข้อมูลจากเครื่องนับสินค้ายี่ห้อใดก็ได้ โดยรับข้อมูลในรูปแบบ Text file หรือ CSV file ประเภทเอกสารที่สามารถโหลดข้อมูลได้ เช่น งานซื้อ ใบขอซื้อ ใบสั่งซื้อ ใบซื้อ ใบส่งคืน งานขาย ใบเสนอราคา ใบจอง ใบขาย ใบฝากขาย งานอื่นๆ เกี่ยวกับสินค้า ใบรับสินค้าจากการผลิต ใบเบิกสินค้าหรือวัตถุดิบ ใบคืนเบิก ใบโอนย้ายสินค้า งานตรวจนับเช่น ใบตรวจนับสินค้าเป็นต้น ง่ายและสะดวกโดยผู้ใช้สามารถกำหนดรูปแบบไฟล์ในการรับข้อมูลได้ เมื่อได้ไฟล์ในการตรวจนับสินค้า หรือไฟล์เพื่อการบันทึกเอกสาร การนำเข้าง่ายสะดวก เพียงเลือกเอกสารที่ต้องการ เลือกอ่านจากเครื่องนับสินค้า กรณีเป็นการรับสินค้า ยังสามารถทำงานได้ 2 แบบ รับข้อมูลจากเครื่องตรวจนับ หรือเลือกแบบเทียบกับใบสั่งซื้อ ทำการเลือกอ่านจากเครื่องนับสินค้าแบบใด เลือกเครื่องและที่เก็บไฟล์ที่ได้จากเครื่อง บันทึกก็จบสิ้นการบันทึกโดยไม่ต้องมาทำการค้นหาสินค้าทีละรายการ และบันทึกจำนวนอีกต่อไป ลดข้อผิดพลาด กรณีซื้อเครื่อง CPT จาก Bplus ซื้อเครื่องที่ 1 จะได้รับโปรแกรม Bplus PDA โปรแกรมเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องนับสินค้า พร้อมโปรแกรมบนเครื่อง CPT เพื่อทำงานเข้าสต็อก Receive และเช็คไพสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 0852345980 Line @salebbplus.